สวัสดีค่ะ วันนี้แหม่มแวะมากินส้มตำที่ร้านสมนึกไก่ย่างค่ะ
ค่ะ
พอดีพาลูกชายมาทำตาที่โรงพยาบาลวัดไร่ขิง เลยปากทางเข้าโรงพยาบาลวัดไร่ขิงมานิดนึงก็ถึงร้านแล้วโซนธรรมดา
ทั้ง
โซนห้องแอร์แล้วก็โซนในสวนค่ะ ใช่แล้วแหม่มนั่งอยู่โซนธรรมดา มาถึงก็ต้องเสิร์ฟน้ำก่อนเลย พอมานั่งน้องก็เอาผักมาเสิร์ฟให้ รอสักพักอาหารก็มาเสิร์ฟแล้วไงบอกแล้วอย่าสั่งอาหารตอนหิว โอ้โห สมนึกไก่ย่างให้ไก่มาเป็นตัวเลยค่ะ กลิ่นไก่หอมฉุยเลยได้กินหรือเปล่า ไก่ย่างตัวนี้ราคา สองร้อยห้าสิบ บาท เสิร์ฟพร้อมน้ำจิ้มแจ่วแล้วก็น้ำจิ้มหวาน จานนี้เป็นส้มตำไทยไม่พริก ส้มตำไทยรสชาติจัดจ้านถึงแม้จะไม่ใส่พริกมันก็จะนัวๆ ไก่ย่างร้านสมนึกเนี่ยอร่อยสมชื่อ ไก่นุ่มและมีความหอมแล้วก็มีความหวานในตัว กินไก่เพลินเลยแหม่มลองทานน้ำจิ้มแจ่วแล้วก็น้ำจิ้มหวานดีทั้งคู่เลย จานต่อไปเป็นส้มตำปูม้าเนี้ยราคา สองร้อยห้าสิบ บาท ให้ปูม้ามาสองตัวเลยนะ ส้มตำปูม้ารสชาติจัดจ้าน ปูม้าสดแล้วก็หวาน ทานส้มตำนั่งดูดปูม้ากันนัวเลย และแล้วส้มตำถาดก็มา โอ้โห เครื่องเคียงมีทั้งไส้กรอก ทั้งหมู ทั้งไข่เค็ม แคบหมู เพิ่มหมูยอทอดกับเส้นหมี่แล้วก็ขนมจีนด้วย ฉันบอกแกแล้วว่าไม่ให้สั่งของตอนหิวไง โอ้น่าใจเย็นๆมากินไก่ก่อน เนี้ยคือจริงๆแหม่มยัง move on จากไก่ย่างไม่ได้เลยนะ เฮ้ยปลาดุกฟูนี่ เอาตายแล้วแกสั่งปลาดุกฟูมาด้วยเหรอปลาดุกฟูที่ไม่ฟูฟู มี texture ของความเป็นเนื้อปลาดุก นี่ก่อนมาเดินย่อยกันมา มาดูร้านสมนึกไก่ย่างดีกว่า โอ้โห ของกินเยอะแยะเลย ไม่แล้วนะแม่มของที่โต๊ะยังกินไม่หมดเลยนะที่แบบนี้มันซื้อกลับไปกินที่บ้านได้ ไม่ฟังอีกนะ ร้านสมนึกไก่ย่างอยู่ซอยทางเข้าวัดไร่ขิง แวะมาเส้นนี้ก็แวะร้านสมนึกไก่ย่าง ร้านบรรยากาศดีพนักงานเป็นมิตรน้ำอะโวคาโดปั่นก็อร่อยด้วยนะคะ